สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ มา คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบสาม ครับ เป็น part ที่ ยี่สิบสาม สำหรับการประกอบรถ mini four wheel คันนี้ ผมนึกว่าประกอบแล้วนะไอ้คันเนี้ย จะเอามาใส่แพ็คลงถุงพลาสติกอยู่แล้ว พอเปิดออกมาดู อ้าว ลืมประกอบนี่หว่า เป็น Buster Buster Sonic Chassis เอ อาร์ ครับ อ่า เฟืองเป็น สี่จุดสอง เฟือง สี่จุดสอง roller สิบสาม มิล ล้อ ล้อน่าจะเป็นล้อใหญ่นะ ไม่น่าใช่ล้อกลาง ครับนี่ ไอเทม หนึ่งเก้าสี่สี่ห้า รหัสรถ คันนี้ make in make in Japan ครับคันนี้ ดูจากรูปการแล้วเนี่ย สีทองนี่ต้องทำสีเองครับ ช่วงนี้ ต้องทำสี แล้วก็ตรงหูยึดข้างหน้าก็ต้องทำสีเอง มา แกะดูดีกว่า นี่ครับล้อ น่าจะล้อใหญ่ อันนี้มี ล้อหน้าล้อหลังครับ ล้อหลังจะใหญ่กว่า ล้อหน้าจะเล็กกว่าหน่อย น่าจะเกินยี่สิบมิล ไปประมาณยี่สิบสามมิลครับ ล้อใหญ่ ยาง ยางนิ่ม ยางนิ่มไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ มันโดด โดดอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละ ถ้ายางนิ่มเนี่ย มอเตอร์ขาว นี่ครับ นี่ อันนี้น่าเป็นโช้ค โช้คหน้า ต้องทำสีทอง แล้วก็หูยึด หูยึด นี่ ชิ้นนี้ต้องพ่นสีดำ อ่า ส่วนแชสซีนะครับ แชสซีมันจะออกสีเทาๆนะ เนี่ย ถ้าดำมันจะเป็นแบบยาง แต่ในกล้องมันอาจจะมองเห็นเหมือนเป็นสีดำนะ แต่ถ้าสีจริงเนี่ยมัน มันจะออกไปทางเทาๆ มีกากเพชรด้วยครับ โรย มันจะแวบๆ ในกล้องน่าจะเห็นอยู่ นี่ก็เป็นชุดช่วงล่างมัน ฝาปิดต่างๆ นี่ก็เป็นสติกเกอร์ คู่มือ เดี๋ยวเอาไว้ดูนี่ เอาไว้ดูลายสติกเกอร์ เผื่อแปะไม่ถูก เนี่ยครับ มันจะมีเบอร์สีบอก เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ สิบแปด เป็นเบอร์สี ของ Tamiya แต่หาเทียบสีเอาก็ได้ครับ สีดำอะ สีดำธรรมดาเนี่ย เอามาเทียบสีได้ แต่ถ้าตามเบอร์เลยมันก็จะเหมือนเลย ครับเดี๋ยวผมแยกชิ้นส่วนก่อน อ่ามาครับเริ่ม นึกถึงรถคันแรกที่ประกอบนะ โคตรงงเลยตอนนั้นอะ ไม่รู้จะไปยังไงเลยครับไอ้รถคันแรก ตอนนี้มันก็หลายคันแล้วครับหลายคลิปแล้ว แล้วมันก็จะคล้ายๆกัน จะมีงงก็ไอตัวสวิตช์นี่เนี่ย สวิตช์แต่ละคันมันจะกลไกไม่เหมือนกัน แต่ถ้าประกอบเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะจำได้ครับ ครับเดี๋ยวสักพักผมจะเร่งเวลาให้มันไวขึ้นนะครับ ถ้าไม่เร่งอ่ะเดี๋ยว เป็นชั่วโมงครับกว่ามันจะเสร็จ เกือบชั่วโมงอ่ะ ชุด เอ อาร์ มันดีอย่างหนึ่งคือ มันถอดเปลี่ยนฐานง่าย เวลาเปลี่ยนฐานนะมันเปิดใต้ท้องไม่ต้องเอาบอดี้ออก มันจะเปลี่ยนง่าย กว่ารุ่นอื่น ใส่จาระบีสักหน่อย ลืมใส่ที่แกนเลย นะครับ เห็นไหม ห้านาทีละ เดี๋ยวผมเร่งเวลาดีกว่าครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ประกอบไปเล่นแบบจริงจังนะครับ มันก็ต้องใช้ ใช้เวลา ใช้เวลาพอสมควร ครับ เดี๋ยวเร่งเวลาดีกว่า ครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต่อด้วยสติกเกอร์ต่อครับ แล้วติดสติกเกอร์ต่อ อันนี้ช่วงล่าง body เอ้ย แชสซีเสร็จละ อันนี้ ผมติดเพิ่มนะครับ ใส่น็อตใส่บูทเข้าไป ยกให้มันสูงขึ้นมาเสียงนิ่มๆ มอเตอร์เดิม นะครับ เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ต่อดีกว่า อ่าครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Buster Sonic เดี๋ยวตอนท้ายคลิปถ่ายให้ดูอีกทีครับ ถ้าอยากดูคลิปตอนวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมลง ลองราง คลิปลองรางให้ชมกัน ตอนนี้กำลังไล่ เอาลงรางอยู่ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวว่างๆจะทำสีอันนี้หน่อย ให้เป็นสีทอง ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ เสร็จเรียบร้อย